สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธาเชตวามารัง สวาหะนัง จตุสัจจาสพังระสังเย วิปิงสุ ปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโย พุทธาอันทวีสติ นายกาสัพเพปฏิทิตา ไมหังมัฏฐเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโม ทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพเพ คุณากโร หทะเยเมอรุอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเนโกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสเวเนไมหัง อาสุงอานันตอานันท ราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุง วามะโสกเต เกสโต ปิฏฐิ ภาคัสมิงสุริโย วะปะภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุทิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตต วาทโกโสไมหังทวะเทเน นิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุญโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเต จิลกามะมะ เสสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชินวันโต ชิโนรสา ชะลันตา สีละเตเชนะอังคะมะมังเคสุ สันทิตา ระนะรัตนังปุระโต อาสิทักขิเนเมตะสุตตะกัง ทะชะคัง ปัจฉโตอาสิวาเม อังคุลิมาลกัง ขันธโมระปรัตตัญจะ อาตานาติยะสุตตะกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิเสสา ปาการสันทิตา ชินา นานาวระ สังยุตตา สัตตปการะรังกตา วตาปิตาทสัญชตา พาหิรัตภ ชัตตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเม สกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัจฉรมัชชิชิหิ วิหารันตังมหีตเร ทัสสาปเรนตุมังสัพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตคุสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมะ สัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิ ชินะ ปัญชเรติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงมะพาหุงสหัสสมะ พินิมิตะสาวุทันตัง ครีเมขรังอุทิตะโคสารเสนมารัง ทานาทิธรรม วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุ ชิตะสัพพตันติง โคลัมปนาละวะกะมัคขมะทัต ทะยะขัง ขันตีสุทันตะวิรินา ชิตาวะชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิรัง คชวรัง อติมันตะภูตัง ทาวคิ จักกะมะสนีวะ สุทา สุทารุณันตัง เมตัมพุเสกะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขมะติหัตถะ สุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคะมะตะโมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะ กัตถมุทะรังอิวะ คัพพินียา จินจยะทุกถวนะนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสวะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนัง อธินันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชังภุคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะ ทะมาปะยันโตพุท อิทธุปเทสะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภูเชเคนะ สุทันทะหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติ มิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชมังคลาอัฏฐ คาทายโย วาจโนทินะทิเนสรเต มะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัทถวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพปานินัง ปูเรตวา ปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตะนะปุตตมัง เอ เตนะสัจจวัชเชนะ โหนตุเตชยมังคลานิ ชยันโตโพธิยา มูเลสักยานัง นันทิวัตตโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุ ชยมังคลา Apiraya ปัลลังเกสีเสปทะวิโปขะระเร อภิเสสัพพานุเพสุทานัง อัพปันโตปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุปติตัง สุขโน สุมุหุตโตจะสุยัน ถังพรหมจาริสุปทักขินัง กายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทัก นิถีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กตวา ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัมพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลา รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต